ขณะนี้เราเจอฝูงวัวนะครับ การนี้ เราก็เรียกเก้าไข่
เรากำลังจะไปไหน
ฝูงวัว นะครับ
ที่ นี่คือทางเข้าบ้าน
นี่คือทางเข้าบ้าน
ขณะกลับบ้าน
เราก็เจอกับฝูงวัว
แล้วมันไม่ยอมให้เราผ่าน
ใช่
นี่คือทางเข้าบ้าน
นี่คือทางเข้าบ้านเรา
อย่าถามว่าฝนตก จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ แตกสีสวยแล้ว
เราเจอฝูงวัวมากี่วันแล้ว
หลายวันแล้ว
อยู่ในสภาพนี้ตลอด
เวลา แล้วก็เห็นแต่ขี้มัน
เราก็ต้องขับรถตามหลังมัน
ตกลงมาแปะแปะ แล้วก็เห็นแต่ขี้มันตกลงมาแปะแปะ
เรามาจากไหนเรามาจากซื้อพวงมาลัยวันแม่
ใช่ใช่
ให้เด็กชายซันดิวไหว้แม่ปีนี้ไหว้ใคร
ไหว้ป้าป่า
แต่ป้าติดภารกิจ
ใช่
แล้วป้าจะขับร้อยแปดสิบมางานโรงเรียนให้ใช่ไหม
ใช่
ดูดีอ่ะดูเป็นคนดีอ่ะ ให้ย่าไปแทนได้ไหม
ไม่ ละ มันไม่ให้เราไป ผ่านไป เห็นไหมงูจุกเด่นโดนตีหลัง แบะเลย แล้วก็แล้วก็คนที่ อยู่งัว เขาก็ไม่ให้เราไป
อ่ะกด stop
ไม่จะต้อง ไม่จะต้องเราจะดูทางกบาลเรา นี่ก็คือทางกบาลเรา
อายเขา ทางเข้าบ้านเรา
ทางกบาลเรา
stop เลยพอแล้วอายเขา
ทางกบาลเรา กบาลเราแค่นี้
กลางคืนไม่แนะนำให้ เดินทางคนเดียว
เขาคนเดียว
ไม่แนะนำให้ ขี่มอไซค์ ผ่านทางนี้
ให้ใจแล้วกระบะ
ไม่ต้องสงสัยทำไมเราใช้โฟร์วิวใช่ไหม
พวกพี่ก็คือ
รถโฟร์วิว สี่จังหวะไง
เออ
สี่จังหวะมีอะไรบ้างโดเรมี
เราเลยมีมัน
พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้งานวันแม่รักแม่ไหม
ตัด
รักใคร
แล้วก็ปาก
นึกว่าละอีย่อ รักมันไหม
ไม่ ไม่กินแล้ว
เอามันเป็นแม่ต้องรักมันสิมารักอะไรป้า
ไม่มี
ว่าเป็นป้านะ
ป้าเป็นป่า
รักมันไหม
ไม่
รักป้าไหม
ไม่
รักป้าไหม
รัก เอาผิด เนี่ยเอออันนี้ก็ชอบอันนี้ตลอด
พอแล้วกด stop ถึงบ้านเราแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้
ไม่จะต้องไม่ใช่เราเออถึงวันเรา
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาก็รู้บ้านเราหลังไหนกดมา
ไม่
พอแล้ว
ไม่
พอแล้ว
ไม่
พอแล้ว
ไม่ เดี๋ยว
ไอ้
เอ๊
เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกบ้านเราหลังไหน
เลย เลีย ปีมอน เดลี อีมัน ช่วยนะนี่ก็คือ
นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านฝั่งซ้ายมือ แล้วก็บ้านใคร
เขาปูเคน
ฝั่งขวามือก็บ้านป้า
บ้านยังของบ้านผมปูเคนก่อน นี่บ้านยังด้วย
บ้านย่า
ดูละเออมี
แล้วก็อันนี้คือ
อังก็บ้านเรา
อันนี้คือบ้านป้าปาน
เราก็ถือกล้วยมาแล้วหนึ่งครั้ง นี่ไง
นั่นไงไม่บอกมันเลยลงรถ เสียงดังๆนะไอ้ชัดอย่างนี้นะ